สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันแล้วนะครับกับมาร์คตำรวจ แอล เอ นะครับ วันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านมานะครับว่าเขากำลังหาปืนกระบอกแรกนะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาจะเล่นปืนพกดี ลูกซองดี หรือว่าปืนแบบไรเฟิล semi-auto นะครับ พวก เอ อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือเอาไว้ป้องกันตัวเองชีวิตทรัพย์สินนะครับ ส่วนมากแล้วจะเอาไว้บ้านไม่พกพานะครับ ก็ปืนที่ผมคิดว่าผมน่าจะแนะนำนะก็คือน่าจะเป็นปืนพก เก้า มม หรือไม่ก็จุดสี่ห้านะครับ ซึ่งทำไมถึงเป็น เก้า กับ สี่ห้า เพราะผมคิดว่า เก้า กับ สี่ห้า เนี่ยมันเป็นกระสุนที่ค่อนข้างจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไปเล่น สี่สิบ Smith and Wesson เนี่ยอ่าไปเล่น สิบ มม สี่สิบสี่ Magnum เนี่ยนะครับ มันก็จะแบบกระสุนมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็หายากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทย ถ้าในประเทศไทยเนี่ย โดยถ้าเป็นตัวผมนะครับ ถ้าผมจะเลือกปืนซื้อปืนกระบอกแรกในประเทศไทยเนี่ย ผมก็จะเลือกเป็น Glock สิบเจ็ด นะครับ Glock สิบเจ็ด Glock สี่สิบเจ็ด Glock สี่สิบห้า Glock สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะไอ้ไอ้เรื่องการพกพาอาวุธปืน การขอใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเนี่ย ผมก็จะเล่น full size ไปเลยนะครับ ก็คือ Glock สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันจะให้เราก็คือ Glock สิบเจ็ด เราสามารถใช้เฝ้าบ้านได้ด้วย Glock สิบเจ็ด รุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเนี่ย มากับราง รางที่เราสามารถติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้นะครับ ผมก็จะไปซื้อไฟฉายมาติดนะครับ ก็เปลี่ยนศูนย์ออกนะครับ เราไม่ใช้ศูนย์พลาสติกนะครับ ศูนย์พลาสติกถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ว่ามันไม่สมบุกสมบันนะครับ กระแทกทีเดียวเคลื่อนเลย อย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ไปหาศูนย์โลหะที่มีคุณภาพมาใช้นะครับ แล้วผมก็จะเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยซื้อกระสุนนะครับ เพื่อซ้อมนะครับ ต้องหาที่ซ้อมด้วยนะครับ ถ้ามีปืนเราไม่ซ้อมเนี่ย มันก็อาจจะอันตรายกับตัวเราและคนรอบข้างได้นะครับ ต้องต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็ต้องหาความรู้นะครับ ความรู้ต้องให้ครูที่เป็นจริงๆสอนนะครับ เพราะว่าผมเคยย้ำเรื่องนี้ไว้หลายๆครั้งแล้วว่าการที่เรามีอาวุธปืนเนี่ยครอบครองอาวุธปืนเนี่ย เรารู้ครึ่งๆกลางๆไม่ได้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเราเลือกปืน Glock เนี่ย นอกจากจะเฝ้าบ้านได้แล้ว เพราะว่าเป็นปืนที่เป็นขนาด full size นะครับ อ่า เราสามารถ Glock เนี่ยสามารถใช้กระสุนได้หลายประเภทนะครับ เราไม่ต้องมากังวลเรื่องว่ามันจะ feed มันจะกินกระสุนแบบนี้ไหม มันจะ work กับ hollow point ไหม ซึ่งถ้าเกิดคนที่เล่น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย อาจจะต้องคิดเรื่องนี้นะครับว่า กระสุนที่เราซื้อเนี่ยมันจะ work กับตัวปืนที่เราซื้อมาหรือเปล่านะครับ Glock เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยมันเคี้ยวได้ทุกลูกอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ นั่นก็ข้อหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถไปสนามปืนนะครับไปยิงอย่างสนุกสนานได้ นะครับเพราะว่า กระสุนเก้ามมก็เป็นกระสุนที่ราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับกระสุนขนาดอื่น อ่าหาง่ายนะครับแล้วเราสามารถต่อยอดไป ไปสู่การแข่งขันก็ได้นะครับ อ่า นี่คือถ้าผมให้ผมแนะนำปืนกระบอกแรกนะครับในประเทศไทยตัวผมผมจะซื้อ Glock สิบเจ็ดนะครับติดไฟฉายไม่ Surefire เอ็กซ์ สามร้อย ยู Turbo ก็ Streamlight ที อาร์ วัน นะครับหรือถ้าเกิดใครมีใครมีทุนทรัพย์สูงๆหน่อยเนี่ย Modlite นะครับเป็นไฟฉายที่ดีนะครับหรือหรือยังยังไม่ติดก็ได้ครับ หรือจะยังไม่ติดก็ได้อันนี้แล้วแต่ความถนัดของของอตัวบุคคลนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าเวลาเรา มีอาวุธปืนเนี่ยก็ เรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ